อ่าโอเค
เสียบไปเลยแล้วใช่ไหมเปิดยัง
อ่า โอเคนะคะ โอเคพร้อมนะ
มือมันไม่ได้ส่งภาพให้นะ
อ่าเห็นเอ็มมี่คะเดี๋ยวรบกวนถามเรื่องหมอลำหน่อยเห็นช่วงนี้เราไปโฉบบ่อยๆอะไรยังไง
ค่ะ บ้ากำลังบ้า
อ่า
ช่วงนี้กำลังกำลังเห่อเห่อความรักคลั่งรักอ่ะเป็นคนคลั่งรัก
อ่า
คลั่งรัก มันเริ่มต้นจากตัวบุคคลก่อนนะคะ เพราะจริงๆแล้วตัวเอมมี่เองเนี่ยไม่ได้รู้จักหมอลำนะคะ ก็เริ่มต้นที่อยู่ดีๆบังเอิญ คือตอนนี้เรามาถ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดใช่ไหม ก็พอมาอยู่ก่อนบ่ายเนี่ยมันก็จะมีแขกรับเชิญเปลี่ยนหน้ามาเรื่อยๆ พอดีวันนั้นเนี่ยเป็นหมอลำอ่ะฮะเขาบอกว่าชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง
อ่า อ่า
แล้วก็ ใครอีกสักคนนึงแล้วก็มีพี่โจซึ่งเป็นเจ้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนแรกอ่ะเราไม่ได้รู้จักกัน หนูก็ถ่ายแล้วก็เอ๊ะทำไมผู้ชายคนนี้เขาเดินบ่อยเนาะอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเขาเป็นใครทำไมทำไมเขา alert ในการไลฟ์สดจังอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเดินมาถามว่าพี่ทำอะไรเขาบอกพี่ไลฟ์สดอยู่เขาก็บอกอ่านี่นี่ทุกคนนี่อยู่กับน้องเอมี่แม็กซิมนะหนูก็เลยบอกขอดูได้ไหมก็คือไปดูที่หน้าจอเขาคนดูเป็นหมื่น หนูก็เลยหุยพี่ทำแบบคือพี่เป็นใครอ่ะหนูก็ถามเขาแบบนี้พี่เป็นใครอ่ะแล้วช่องพี่คือช่องอะไรทำไมคนดูเยอะจังแฟนคลับเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเป็นหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วตัวน้องอุ๋งอิงเขาก็มาก็คือมานั่งกินข้าวคือนั่งตรงข้ามกันด้วยความที่ตอนแรกเนี่ยหนูอ่ะไม่ไม่ได้รู้จักหมอลำอ่ะเนาะ เสร็จเขาน้องเขาก็น่ารักตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่ที่เขามานั่งกินอยู่ตรงข้ามเราเขาก็เป็นเด็กแบบพูดน้อยแต่พูดเพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนสุดท้ายเนี่ยมารู้ว่าเป็นน้องอุ๋งอิงเราก็เลยเข้าไปดูว่าน้องอุ๋งอิงเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย ก็น้องเป็นหมอลำซึ่งน้องเพิ่งเข้ามาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ประมาณ หกเจ็ด เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วน้องก็คือเหมือนมี story ในการที่เป็นหมอลำที่กตัญญูอ่ะฮะแบบเป็นเด็กน่ารักคอยมีแบบพ่อพ่อแม่แม่แบบที่เป็นแบบเขาเรียกว่าแฟนๆ support แล้วเอมมี่ก็เลยมองว่าทำไมพลังพลังของหมอลำเนี่ยของแฟนๆหมอลำเนี่ยดีจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบพี่เชื่อไหม ทุกความคิดทุกคอมเมนต์น่ะมันคือพลังบวกหมดเลยไม่มีอันไหนที่เป็นพลังลบเลยหนูก็เลยแบบอุ๊ยชอบอ่ะเพราะเพราะอย่างที่บอกพอพอเราอยู่วงการบันเทิงใช่ไหมพอเราอยู่สายนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะวันหนึ่งเราก็มีความรู้สึกว่า มันเหนื่อยเหนื่อยกับการที่พอเข้ามาแล้วเราต้องปั้นหน้าปั้นตาต้องแบบอะไรแบบนี้ใช่ไหมแบบสวัสดีค่ะอะไรเงี้ยแบบแบบเสียงเป็นอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแล้วเวลาอย่างอย่างในวงการบันเทิงเนี่ยเราไม่กล้าแต่หน้าสดนะเราไม่กล้าหน้าสดเราไม่กล้าอะไรแต่พอเอมมี่คุยกับพี่ๆที่เป็นแฟนๆของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอะค่ะ
อ่า
ตื่นตื่นมาเอมมี่คือสามารถกล้าไลฟ์สดผ่าน YouTube อะ แล้วพี่โจเนี่ยเขาเป็นอะไรที่น่ารักมากคือพี่เขามีคนติดตามอยู่ประมาณสองล้านกว่า คนคนเราอ่ะพี่ปกติจะหวงแฟนคลับ
อ่า
จะหวงช่องจะหวงว่ากลัวมันดังกว่ากลัวมันได้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่ไหนมี YouTube ไหมเปิดเลยเขาก็เอมมี่ก็เปิดหน้า YouTube แล้วเขาก็เอาหน้า YouTube อะค่ะ ของของเขาที่เขาไลฟ์อยู่หันไปที่ YouTube ของเอมมี่พี่เชื่อไหมคะตอนนั้นเอมมี่ไลฟ์แป๊บเดียวคนดูประมาณ หกพัน คน หนูก็ตกใจมากว่าทำไมเขาไม่ห่วงวิชาทำไมคนแบบนี้ก็มีหรอบนโลกใบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยน้องเอมมี่หาเวลามานะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สอนเขาก็พูดแบบนี้เลยมาทำกันมาเราจะได้มีรายได้เนี่ยไม่แน่เราอาจจะมีโปรเจกต์ร่วมกันนะเราอาจจะได้ทำโปรเจกต์ด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยก็จนวันนึงพี่โจเขาก็โพสต์หานางเอก เอ็ม วี การโพสต์หานางเอก เอ็ม วี ครั้งนี้เขาอะไม่ใช่ว่าอยู่ดีเขาเลือกเอมมี่เลยนะคะเป็นการโพสต์แล้วให้แฟนๆเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ว่าจะเอาใครมาเป็นนางเอก เอ็ม วี ฮักสาวข้าวแม่ หนูก็บอกอุ้ยตายล่ะอันอายุห้ามันสี่หอดบ่เฮ้ออันจะได้เป็นนางเอก เอ็ม วี อยู่บอกอะไรประมาณนี้เนาะสรุปค่ะแฟนๆเนี่ยคอมเมนต์เลือกเอมมี่แม็กซิม หนูมีความรู้สึกโอ้ยดวงกำลังเปิดอย่าเกิดเรื่องบดีก็ขอยเด้ออะไรประมาณนี้ค่ะก็คือแบบว่าขอให้แบบให้เกิดเรื่องดีๆขึ้นกับเราแล้วกันหลังจากนี้แล้วก็องค์อิงก็น่ารักมากค่ะแบบ ทุกครั้งที่เจอน้องอ่ะหอมแก้มน้องแบบหอมเหมือนลูกเลยอ่ะหอมแบบหอมหอมเหมือนเวลาเอมมี่หอมอะตอมอะหอมแบบจะกลืนกลืนน้องเข้าไปเลยคือน้องเขาน่ารักอะค่ะน้องน่ารัก
เอ็ม เอ็ม วี นี่ถ่ายไปหรือยัง
ถ่ายเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะพรุ่งนี้ชมพร้อมกันทั่วโลกเก้าโมงเช้า ของอ่าทางช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
แอบแอบตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นเพราะและ เอ็ม วี สวยมากพี่ไม่ได้ชมว่าตัวเองสวยนะแต่คือภาพมันออกมาสวยมากชีวิตหนูเนี่ยเล่นเป็นนางเอก เอ็ม วี ประมาณเกือบสิบเพลง เจอเพลงนี้เข้าไปหนูยอมเลยพี่ทีมงานเขา production เขาคือสุดยอดมากๆ production เขาคือไม่ได้ยิ่งใหญ่นะพี่ แบบเล็กๆอ่ะแบบกล้องตัวเดียวอ่ะแล้วก็ถ่ายแบบตามทุ่งนาตามสนามกีฬาตามอะไรเงี้ยคือแบบง่ายๆมากเลยแบบบ้านๆแต่ว่าเกรดออกมานึกแต่ว่าเกรดออกมานึกว่าซีรีส์เกาหลีอ่ะคือแบบ
อ่า อืมภาพสวย
พี่ภาพสวยงานดีมากแล้วทุกคนก็ nice กับเอมมี่มากๆแล้วยูทูบเบอร์บ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่วันนั้นไปนี่วันนั้นเจอแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ช่องนะคะ อันนี้เขาบอกว่าแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะน้องเอมมี่เขาบอกเงี้ย
อ่า
แล้วคิดดูว่าถ้าวันที่ยี่สิบสามวันจริงวันที่เขาเปิดวงอ่ะจะขนาดไหนเสียดายมากที่เอมมี่ไม่ได้ไป สุดมากค่ะแล้วก็พรุ่งนี้ฝากด้วยนะคะสิบแปด เก้าโมงเช้าหักสาวคราวแม่นะคะก็พร้อมกันทั่วโลกเลย
พระเอก เอ็ม วี เป็นใครบอกได้ไหม
พระเอกเอ็มวีเป็นน้องเงาะบอกเงาะน้อยเป็นน้องเงาะค่ะแบบเป็นน้องน้องตลกที่อยู่ในค่ายสาวน้อยเพชรบ้านแพงอะค่ะพระเอกไม่ได้แบบดูมีพิธีรีตองอะไรเลยทุกอย่างคือ
อ๋อ
real หมดเลยพี่เราเล่นกันแบบแล้วน้องไม่เคยเล่นแล้วกว่าจะได้ก็หลาย take อยู่เพราะว่าเขาเขาเก่งด้วยความที่เล่นกับเอมมี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องๆเก่งนักแสดงทุกคนที่เล่นกับเอมมี่คือเก่งหมดเลยในวันนั้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วจบลงแบบสวยงามก็ประมาณหกโมงก็เสร็จแล้วอะถ่ายกันแบบ ถ่ายกันแค่ไม่กี่ชั่วโมงค่ะฝากด้วยเพลงนี้
แต่ก็ไม่วายมีดราม่านะว่าเราเกาะกระแสหมอลำอะไรอย่างนี้
ดราม่าด้วยเหรอ เอาจริงๆก็อย่างที่เอมมี่บอกค่ะว่าตอนแรกเอมมี่ไม่ได้รู้จักหมอลำแต่แต่โดยส่วนตัวก็คือคุณแม่เนี่ยเป็นคนอีสานใช่ไหม มันก็ไม่แปลกถ้าวันนี้เอมมี่จะได้มารู้จักหมอลำ คือการที่บอกว่าเอมมี่ไปเกาะกระแสเนี่ยนะที่ผ่านมาทุกคนเห็นอยู่แล้วว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นดังๆเนี่ยเอมมี่ไม่เคยเข้ามาคอมเมนต์หรือไม่เคยเข้ามาอะไรเลยแต่กับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเอมมี่เข้ามาแสดงความรักก็ดราม่าหรอ เอมมี่เข้ามาแสดงความรักสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งเพราะเราเพิ่งรู้จักอะค่ะพี่นึกภาพออกไหมแล้วเขา nice กับเราอะทำไมทำไมเมื่อก่อนเอมมี่ถึงไม่ไม่ได้เข้าไปเกาะกระแสคนอื่นล่ะเพราะเอมมี่ไม่รู้ว่าเขาจะ nice กับเอมมี่หรือเปล่าแต่วันนี้เอมมี่ได้รู้จักน้องอุ๋งอิ๋งแล้วรู้จักพี่โจแล้วรู้จักแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วเขา nice กับเราอะเขามีแต่พลังบวกอะ แล้วมันก็ไม่แปลกถ้าเอมมี่จะจะมาทำความรู้จักกับหมอลำเอมมี่มองว่ามันก็เป็นความสุขของเอมมี่นะแล้วในเมื่อวันนี้เขารักเอมมี่แล้วทำไมเอมมี่จะรักพี่ๆเขาตอบไม่ได้ใครจะดราม่าก็ไม่เป็นไรค่ะแต่เอมมี่กล้าพูดได้ว่า สิบล้านคนที่ติดตามสาวน้อยบ้านแพงอยู่เพชรบ้านแพงไม่มีใครด่าเอมมี่แค่นี้คือพอแล้ว
วันวันเปิดวงเราเราไม่ได้ไปใช่ไหม
วันเปิดวงเสียดายค่ะเอมมี่ไม่ได้ไปเพราะว่าอยู่เชียงใหม่ เสียดายมากๆอยากไปแต่ว่าส่งกำลังใจไปให้น้องอุ๋งอิ๋งจากที่นี่ตอนนี้เวลานี้เลยนะคะก็ไม่ว่าพี่จะอยู่ไหนก็ขอให้น้องรู้ไว้ว่าอยู่ข้างๆน้องเสมอ
อ่ะฝาก เอ็ม วี ครั้ง
ก็ขอฝาก เอ็ม วี หักสาวข้าวแม่น้ำในด้วยค่ะเป็น เอ็ม วี ของพ่อโจสาวหน่อยเพชรบ้านแพงถ้าเกิดว่าติดหนึ่งมาแรงเอมมี่เซ็กซี่โชว์ล่างรถแห่แน่นอนค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวอินเสิร์ตแป๊บนึงนะ